ที่นี่ไม่มีเบอร์หนึ่งถึงสองคนนะครับ และแล้วก็ถึงมวยคู่เอกครับ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย Bitcoin จะมาทำพวก DeFi ด้วยนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ Ethereum จะแย่หรือเปล่า และศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และศาสดาจะมาซัดให้ฟังกันครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับวันนี้เนี่ยจะเชิญชวนทุกคนมาเล่านะเกี่ยวกับเรื่อง Ethereum นะครับแล้วก็ Bitcoin นะฮะซึ่งสองเหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ Bitcoin ก็เป็นเหรียญอันดับหนึ่งของโลกเป็นเหมือนทองคำยุคดิจิตอลนะครับ Ethereum เนี่ยก็เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ของโลกบล็อกเชนคอมพิวเตอร์ของโลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับซึ่งหลังๆเนี่ยนะครับสองฝั่งเนี่ยก็มีการแซะกันไปแซะกันมา Bitcoin Maximalist ก็บอกว่าเอ้ยเหรียญอื่นเนี่ยไม่จำเป็น Ethereum เนี่ย supply ไม่จำกัดนะเดี๋ยวก็เป็น centralized มี pre-mine นะครับเป็นสุดยอดเหรียญในการ pre-mine นะ Ethereum เนี่ยนะโอ้โหกัดกันเจ็บนะครับส่วนฝั่ง Ethereum เนี่ยก็แซว Bitcoin เนี่ยไม่ได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปไหนใส่อะไรลงไปก็ไม่ได้นะครับซึ่งก็แต่ก็จะกัดกันไปก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ย Ethereum ดูที่จะแบบเฮ้ยเริ่มที่จะเติบโตเข้ามาเริ่มมีสถาบันต่างๆค่อยมาหนุนหลังมีคนใหญ่ๆโตหลายคนก็มาพูดถึงหลายคนนะครับแต่ครับมี action แปลกๆนั้นขึ้นมานั่นคือคุณ Jack Dorsey นะครับคุณ Jack Dorsey เนี่ยกล่าวว่าเขาจะทำ DeFi ใน Bitcoin โหเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เนี่ยไม่ คอมเมนต์กับคุณไวตาลิกหรือเปล่าเนี่ยนะวันนี้จะเอาดราม่าทั้งสองคนเนี่ยครับมาดูว่าเขาพูดเขาเถียงกันหรือไม่เขาเหน็บแนมกัดกันแซะกันอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าฟังในคลิปคลิปนี้เลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอพูดถึงภาพลักษณ์ของเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ก่อนนะครับคือ Bitcoin เป็นเหมือนสกุลเงินถูกไหมฮะก็เน้นถึงความ decentralized ความเข้มแข็งและความที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วน Ethereum เนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของโลกใบนี้แล้วก็ให้คนมา run smart contract ได้มีฟังก์ชันที่เหมาะกับการ run application นะครับหรือ tokenize พวกเหรียญหรือพวกสิ่งที่มีมูลค่าเนี่ยบน network ของ Ethereum ได้ดังนั้นคนมูลค่าเนี่ยนะครับหรือ value มันใช้คนละด้านกันเลยครับซึ่งหากมองในมุมของ Bitcoin เนี่ยด้วยการเป็นสกุลเงินถูกไหมฮะและด้วยความเป็น decentralized ไม่ต้องมีตัวกลางเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการ payment โอนได้แปลว่าคุณมีเงินที่ไม่ต้องมีตัวกลางครับโอนเงินให้ใครก็ได้ทั่วโลกแล้วมีเสถียรภาพนะครับมีความเป็น hard money ที่เข้มแข็งไม่มีการเปลี่ยนแปลงของนโยบายใครก็เจาะไม่ได้นะครับแต่ในมุมการ run application เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่เป็น payment นะแต่ทำธุรกรรมแบบซับซ้อนเนี่ยนะครับยังไม่เห็นอะไรแบบนั้นเลยครับซึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยนะครับมีการใช้งานที่มากขึ้นนั่นก็คือตัว Lightning Network นะครับซึ่งความจริงแล้ว Lightning Network เนี่ยไม่ใช่ตัวใหม่นะฮะก็มีมันสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ว่าด้วยความคอขวดใช้งานยากเนี่ยนะครับและจำเป็นนะฮะต้องมีผู้ให้บริการด้วยนะครับดังนั้นมันก็เลยอาจจะแบบแปลกๆนิดหนึ่งครับซึ่งล่าสุดเนี่ย Bitcoin เนี่ยก็มีการอัปเดตตัว Taproot นะครับก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ในรอบหลายปีเลยนะครับคำถามคือว่าโอ้โหกว่าจะอัปเดตครั้งนี้ได้เนี่ยครับต้องรอแรงโหวตแบบ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโหวตแล้วโหวตอีกก็ไม่ผ่านสักทีแล้วท้ายก็ผ่านจนได้ครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยการมาของ Taproot เนี่ยจะทำให้พวก Lightning เนี่ยมันดีขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นหรือปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างกันครับ แต่การปลดล็อกเนี่ยในรูปแบบของ Lightning เนี่ยมันเป็นแบบของเรียกว่า State Channel นะครับ คือ State Channel เนี่ยเป็นเน้นการ payment เนาะแต่ว่าหากพูดถึงการทัน Smart Contract เนี่ยยังไป stage นั้นไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอละเรื่อง Bitcoin ไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหากไปมุมของเงินที่เข้มแข็งที่สุดเนี่ยหรือเป็นการจ่ายเงินที่เริ่มคล่องแคล่วขึ้นเนี่ยมี Lightning Network Payment ตอนนี้ Payment Lightning เนี่ยนะครับโอ้โหพุ่งเยอะเหมือนกันเพราะว่าเฮ้ยในมุมของประสกุลเงินนะครับในมุมของ Payment เนี่ย Bitcoin ถือว่า success มากๆครับแต่ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Ethereum นั่นเองนะครับ Ethereum เนี่ยทำเป็นเหมือนเป็นแพลตฟอร์มเนาะเป็นเหมือนแบบ network นะครับให้คนมา run แอปพลิเคชันข้างบนนั้นได้จะเห็นว่ามีผู้นำหลายคน Curve Compound Aave หรือใครหลายคน Sushi เนี่ยนะครับก็มา run มาสร้างแอปพลิเคชันนะครับบน chain ของ Ethereum แล้วเกิด Ecosystem เกิด Network อะไรมากมายอยู่ทั้งมีพวก Stablecoin เหรียญ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที Axie Infinity มีเกม คือมันมี Network ที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก ๆ แล้วนะครับและช่วงหลังๆเนี่ยครับพวกผู้นำอย่างเช่น Compound Aave เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเข้าไปนะครับเชื่อมกับพวก traditional banking นะฮะหรือการเงินรูปแบบเดิมธนาคารสถาบันทางการเงินนี่ครับเพื่อจะดึงเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยเข้ามา tokenize กันนะหรือเปลี่ยนเป็นรูปแบบของเงินดิจิตอล stable coin หรือทำธุรกรรมการเงินผ่าน smart contract ผ่านแพลตฟอร์มผ่าน Ethereum อะไรก็ว่ากันไปนะครับอีกทั้งยังมีเรื่องของ Layer สอง ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้แต่คงไม่เร็วหรอกมันสองปีก็ก็มาแหละแต่นานหน่อยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับก็คือดูที่จะพัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างมีทิศทางของตัวเองกัน Ethereum ก็เจ๋งนะ Bitcoin ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วชอบทั้งคู่นะฮะแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับหลังๆเนี่ยนะครับคุณ Jack Dorsey เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าคุณ Jack เป็นเหมือนศาสดาอะไรนะครับแต่เป็นหนึ่งว่ามีคนหนึ่งที่มีบทบาทใน Bitcoin เป็นเหมือน maximalist คนหนึ่งเลยครับเขาเนี่ยทำการที่เรียกว่า DeFi นะครับ Decentralized Finance ใน Network ของ Blockchain เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับหากมองจริงๆแล้วนะคุณ Jack เขาเป็นแนว entrepreneur นะครับ เป็น tech guy นะครับทำพวก Twitter ทำ Square อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ แล้วก็เห็นเทคโนโลยี Bitcoin เนี่ยมันยอดเยี่ยมนะ เขาก็น่าจะอยากจะทำอะไรแบบสร้าง productivity ถูกไหมฮะ กับพวก network ของ Bitcoin เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยรัก Bitcoin มากรักในขณะที่แบบว่าหากให้ทำงานให้เขาได้ทิ้ง Square ทิ้ง Twitter เขาก็ยอมไปนะครับแต่สำหรับ Bitcoin Maxi แล้วเนี่ยนะครับจะทำ DeFi ใน Ethereum ก็คงจะขัดจะเขินหน่อยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะไปโฟกัสในส่วนของตัว Lightning ตัวที่สองของ Bitcoin ซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าพูดจริงๆตรงๆเลยนะครับ คือถ้าจะต้อง run smart contract เนี่ยนะครับสามารถทำได้ไหมก็ก็ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ว่าต้องปลดล็อกหลาย ๆ อย่าง ซึ่ง Taproot เนี่ยอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอสิครับ ซึ่งถ้ามองจริงๆเนี่ยการทำพวก smart contract เองหรือแอปพลิเคชันเองเนี่ยใน Ethereum ก็ดูเหมาะกว่านะครับ เพราะว่ามันก็นะ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้วก็ออกแบบมาเป็นอย่างนั้นนะครับ มีครั้งหนึ่งเนี่ยครับใน Twitter นะครับมีคนก็บอกเฮ้ยคุณ Jack คุณน่าจะ merge กับพวก เอ็น เอฟ ที เข้ามาใน Twitter บ้างนะ เพราะ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันจะมีเรื่องของ Profile Picture ถูกไหมครับ เป็นรูป Ape รูป Animatus เป็นรูปลิง รูปอะไร Warden อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเรา merge กับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยหรือ Connect Wallet ได้เนี่ยนะครับ แล้วก็เอารูปนั้นเป็นรูปจริงหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ยังไงเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะโอเคมากเลยนะครับ ซึ่ง Jack ก็บอกเฮ้ยน่าสนใจนะครับ แต่ว่าฮะ agree นะครับ แต่ว่าอะไรเนี่ยเขาจะจะสนใจกับพวก Lightning ซะมากกว่าก่อนนะครับ แม่มีของดีอยู่แท้ๆแค่คุณเปิด Connect Wallet ก็ใช้ได้แล้วนะฮะ แต่อย่างว่าแหละครับ Bitcoin Maxi ก็ต้อง Bitcoin ใช้ Ethereum เนี่ยเขินแย่เลยครับ ถึงแม้ว่า Jack จะไม่ได้บอกตรงๆว่าเขาไม่ได้ชอบอะไร Ethereum นะครับ แต่แฟนคลับเนี่ยก็เห็นความเหน็บแซะตลอดนะครับ แล้วบอก Twitter เนี่ย focus on Bitcoin นะนะฮะแล้วคนถามว่าเอา Ethereum ไหมเขาบอกว่าเออมันก็ไม่ใช่ที่ฉันจะโฟกัสด้วยนะครับแหม ก็นะก็อาจจะไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับมีคนก็จับข้อสงสัยนะครับคือคุณ Jack เนี่ยนะฮะจะเป็นของ Twitter ใช่ไหมเออและเขาก็ได้โพสต์คำว่า hashtag อี ที เอช นะครับ อี ที เอช เนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่า Ethereum สิครับ แต่มันแปลว่าเป็นเอธิโอเปียนะครับประเทศเอธิโอเปียที่แข่งขันกับใน โอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนี่สิครับ หลายคนก็แบบโอ้แซวกันใหญ่เหน็บกันใหญ่เลยครับ ซึ่ง Binance ก็ด้วยนะครับ ก็ผมบอกว่า what is Ethereum นะครับ แล้วก็ hashtag อี ที เอช เป็นรูปธงชาติของเอธิโอเปียนะฮะแม่ ไม่รู้สิครับ ทางหลายคนก็เซ็งแซวว่าโอ้ย Jack คุณเอาแล้วคุณเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณเป็น Bitcoin Maxi ดิมันก็ต้องอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับสาวกก็เฮใหญ่เลยครับ ซึ่งส่วนตัวนะคุณ Jack เนี่ยอาจจะไม่ได้โจมตีว่า Ethereum จะไม่อะไรยังไง เขาก็ค่อนข้าง respect คนทำ tech อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้ถือ Ethereum นะครับแน่ขออภัยนะคุณ Vitalik คุณ Jack เขาไม่ถือ Ethereum นะครับ Bitcoin Maxi ถือ Ethereum เขินแย่เลยครับ และซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยนะครับคุณ Vitalik เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางบูมเบิร์กนะฮะแล้วก็มีประเด็นที่ไปพูดถึงนะครับ tech guy คนอื่น เช่นคุณ Jack Dorsey ก็ได้พูดถึงด้วยนะ แต่จริงๆเนี่ยเขาพูดถึงคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วเขาพูดอีกว่ามาร์คกับ Jack เนี่ยนะฮะคุณกำลังเลือกทางผิดครับ เอาแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับ Ethereum co-founder Vitalik เนี่ยนะฮะก็บอกว่าเขาไม่คิดว่า Jack Dorsey และก็มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยนะครับจะสามารถสร้างคริปโตโปรเจกต์เจ๋งๆ ตามใจขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตามบทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับได้กล่าวถึงโปรเจกต์ DeFi นะครับของคุณ Jack Dorsey ด้วยนะ แต่เขาบอกว่าการที่ใช้ Bitcoin เนี่ยมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับ เพราะ Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้มีฟังก์ชันในการ tokenize นะครับหรือว่าสร้างเหรียญในตัวของ chain Bitcoin ครับซึ่งถ้าจะทำเนี่ยอาจจะต้องมีโปรแกรมเพิ่มเติมจากคุณ Jack กันนะครับและสิ่งนั้นทำให้ Bitcoin อาจจะไม่ decentralize อีกแล้วครับหรือถ้าให้ลองวิเคราะห์นะครับคุณวิตลิกเนี่ยนะฮะอาจจะมองว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยมันอาจจะตันในระดับหนึ่งแล้วครับคือมันไม่ได้ออกแบบมาให้พัฒนาต่อนะฮะแต่มันอาจจะออกแบบมาเป็นแบบทรัพย์สินที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเหมือน safe haven asset เป็นเหมือนแบบ hard money ครับแต่ในมุมการทำ smart contract หรือทำ application on มันเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบเป็นอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าในมุมของ Bitcoin คือมันควรอยู่ในแบบนั้นของมันนะครับหรือถ้าดูที่บทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับคุณวัตลิกเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับตัวคริปโตเบอร์หนึ่งของโลกคือ Bitcoin เนี่ยเขาไม่ได้มีฟังก์ชันนะครับในการทำอะไรแบบนั้นได้ แต่สำหรับ Ethereum เนี่ยมันเป็นเหมือน native functionality เลยนะครับก็คือมันเป็นเหมือนฟังก์ชันที่สร้างมากับตัวมันนะการ run smart contract การทำ DeFi อะไรแบบนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยหากมองในมุมนี้ให้คุณ Jack คุณใช้ Ethereum ดีกว่านะครับแต่ก็ยังว่า Jack ไม่ใช้หรอกบอกแล้วไงเดี๋ยวเขิน ผมว่าจบคลิปนี้เนี่ยผมโดนด่าอีกเนี่ยนะครับโอเคโอเคเดี๋ยวเบรกก่อนนะฮะผมไม่ชอบทั้งคู่ผมก็รัก Jack ผมก็รักคุณวิตาลิกนะฮะแต่ว่าเราพยายามเล่าให้มันสนุกนะเห็นอารมณ์แบบว่าจะได้ get ข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับเหมือนผมพยายามเล่าให้คนสนุกกันนะครับเล่าสู่ได้จำได้ไงเหมือนคุณครูสอนอ่ะจะให้มันนั่งเปิดหนังสือสอนไม่หนุกนะอ่านสไลด์ให้ดูเลยไหมล่ะก็คงไม่เอาถูกไหมมันต้องร็อกต้องมันต้องเด็ดดวงแบบนี้นี่แหละนะครับโอเค มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเนี่ยสองเหรียญนี้กำลังห้ำหั่นกันสำหรับผมตื่นเต้นทั้งคู่ และเห็นนะว่าสองเหรียญนี้จริงอาจจะไม่ได้แข่งกันก็ได้นะเพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีหัวใจที่ไม่เหมือนกันบิตคอยก็ยอดเยี่ยมของบิตคอยอ่ะ hard money ทรงพลังถูกไหมแต่มันอาจจะไม่ได้ออกแบบมาทำเป็น smart contract อะไรเงี้ยเหมือนกับแข่ง Ethereum มันไม่ได้เกิดมาในมุมนั้นนะถึงแม้คุณ Jack จะอยากจะโฟกัสทำมันก็ตามแต่มันต้องมีหลาย step มากๆกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้และอาจจะต้องเสียความ decentralized ไปด้วยนะครับแต่ถ้ามันเป็นไปได้ในสนุกเลยนะครับเพราะต้องอย่าลืมว่า Bitcoin เนี่ยนะครับมี network ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งที่สุดนะครับต่างจาก Ethereum ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะถึงแม้ Ethereum เนี่ยจะมีการ decentralized ที่เยอะแต่ยังไม่เท่ากับ Bitcoin พอพอ get ใช่ไหมครับซึ่งในมุมของ chain ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ Binance Solana อะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับไม่มีตัวไหนที่ decentralized เท่ากับ Ethereum เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นมุมเนี้ยคนอยากจะฝากเงินไว้ใน Ethereum มากกว่าถูกปะแต่ถ้าวันหนึ่งล่ะ Bitcoin เนี่ยดันสามารถทำ smart contract ทำอะไรอย่างที่คุณ Jack ดีฟง DeFi ว่าได้เนี่ยนะครับ แต่อย่าลืมว่า network ของ Bitcoin มันมันมันพื้นฐานอ่ะมันเข้มแข็ง decentralized มากกว่า Ethereum ไงไม่แน่นะความ decentralized ของ Ethereum อาจจะโดนโดนครหาโดนคำถามว่ามีคอย Bitcoin ไม่ดีกว่าหรือนะครับ แต่ Ethereum เนี่ยก็สร้าง network มี Compound Aave โปรเจกต์ดังๆของโลกเนี่ยสร้างเยอะแล้วนะแถมเริ่มไปเชื่อมกับทาง traditional finance ต่างๆ แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ง่ายนะครับ แล้วคุณวัตลิกเองก็บอกเลยว่าแหมมันต้องเปลี่ยนแปลงเยอะนะ ไม่ใช่แค่แบบจะทำก็ทำได้อาจต้องแลกอะไรหลายอย่าง Bitcoin อาจจะไม่มาจุดนั้นง่ายๆนะครับ เพราะว่าเห็นเลยว่าการโหวตแต่ละทีเนี่ยอาจต้องใช้เวลานานนะ มันอาจจะไม่ได้friendly กับการพัฒนานักพัฒนาข้างบนนั้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับทาง Ethereum เนี่ยกับ Twitter เนี่ยนะฮะมันก็มีท่าที่ co กันได้นะ เช่นแบบ เอ็น เอฟ ที ไงสามารถแบบว่าเฮ้ย verify ว่าเฮ้ยคุณมี เอ็น เอฟ ที จริง ๆ หรือเปล่า F-board CryptoPunk เนี่ยนะแต่คุณ Jack ก็ยังโฟกัสนะครับกับ Bitcoin อยู่ดีนะฮะไม่คงไม่ใช้ Ethereum ง่ายๆ แน่ๆนะครับถ้าใช้นี่ผมจุดพลุเลยนะครับแล้วคุณฟังแล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร และคุณเชียร์ฝั่งไหน Bitcoin หรือว่า Ethereum หรือว่าคุณซื้อทั้งสองเลยเหมือนผมนะครับก็มาคุยมาเมาส์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจจะมาเหน็บอะไร ผมรักทั้งคู่ผมบอกนะเดี๋ยวทัวร์เดี๋ยวเท้าลงผมอีกนะแหมพูดอะไรก็เท้าลงหมดนะครับมันน่าหมั่นไส้ใช่ไหมขออภัยด้วยนะแต่อยากให้สนุกกันนะครับได้เข้าใจความรู้กันเนาะขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้เชิงลึกนะฮะ DeFi Crypto Altcoin Bitcoin Ethereum นะครับข้อมูลวงในเนี่ยนะฮะก็กด subscription ข้างล่างเนี่ยจะมีบทวิจัยระดับโลกเนี่ยมาเล่าให้ฟังบ่อยๆนะก็คือผมอ่านเองนี่แหละแต่อ่านคนเดียวก็มาเล่าให้ฟังด้วยก็ดีนะครับถือว่าได้อ่านได้ของรู้ที่ผมไปหามาแล้วก็มาคุยกันนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.